สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับ พวกเราก็มาอยู่ที่
เอ่อโรง อยู่ที่
โรงหนัง SF Cinema เสริมไทยคอมเพล็กซ์นะครับ
ที่เอ่อ อยาก
เราต้องกระซิบนิดนึง พูดดังไม่ได้นะครับ อายไหมเนี่ยที่เรามาทำวิดีโอแบบนี้
ไม่อายค่ะ
ไม่อายค่ะ
ไม่เคยอาย
วันนี้นะครับก็มีความรู้สึกว่าโดนบังคับมาดูหนังไงก็
อายกันซี
ไม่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 มันไม่ใช่เป็นการบังคับมันเป็นแต่มันเป็นการคุณจะต้องดูนะคะ
ไม่รู้ นี่
เพราะว่าเราคิด
เพราะว่าเพื่อน
มันก็
ว่าหลัง
เพื่อนคนอื่นก็ดูมันก็ต้อง
มันก็จะสี่ทุ่มแล้วนะครับ
หลังปีใหม่มันจะไม่มีเวลามาดูนะคะ การที่เราผัด
กี่ที่นั่งครับเรา
ผัดเขาเรียกว่าอะไรวะห้า
เลือกในอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ห้าที่นั่งแถว H นะคะ
แถวอะไรดีลูก
ดีลุกนะคะ
ดีลา
Deluxe Deluxe ก็ได้
ดีลา
หนังที่เราจะมาดูเรื่อง
บัตรราคาหนึ่งร้อย
เรื่องอะไรครับ
อะไรคะเรื่อง
บาท
ไปไกล
คุณนายโฮ
คุณนายโฮ
เรื่อง คุณนายโฮ
วันนี้เป็นเป็นหนังยังไงอะเป็น
เป็นหนัง
เป็นหนัง
แนวออกแนว
น่าจะเป็น romantic comedy อะค่ะ
วันนี้ก็เข้าวันแรกใช่ไหมครับ
สนุกสนาน ใช่แล้วค่ะวันแรกวันนี้วันที่สิบเจ็ด
แล้ววันนี้เรามีแผนไหมครับว่าเราจะมาดูหรืออยู่ดีๆก็แบบ
อยู่ดีๆก็แบบว่าไม่อยากไม่อยาก
อยู่ดีๆก็อยากมาดูคือคือคือจะ
อันที่จริงแล้ว
ทำงาน
พูดก่อนว่า
เพิ่งไปกินหมูกระทะมา
ใช่ตะกี้เพิ่งไปกินหมูกระทะมา แล้วทีแล้วทีนี้ก็ เออเราจะไปไหนต่อดีเพื่อนก็เลยว่า เรามาเดินห้างดีกว่า
สาเหตุก็คือเนื่องจากอยากขึ้นบันไดเลื่อน
มาฉี่ไม่จะมาฉี่
อยู่ดี ขึ้นบันไดเลื่อนอยู่ดีมันก็มาขึ้นหน้าโรงหนัง แล้วบังเอิญเพื่อนก็อยากดูหนังขึ้นมาก็เลยแบบโดน force ที่ให้มาดูหนัง
สุดท้ายนะคะสุดท้าย
ๆโดนฟอสแหละ
สุดท้าย
เราก็ได้ดูหนัง
โดนฟอส
เราเป็นฝ่ายชนะค่ะ ค่ะ
แต่พรุ่งนี้เราจะตื่นกลับบ้านไหมครับ
พรุ่งนี้เราจะกลับบ้าน
เราจะตื่นตื่นตอนไหนก็กลับตอนนั้นนะคะ
ครับหนังของเราเนี่ยจะเข้าเราจะเข้าไปดูกี่โมง
สี่ทุ่มสิบห้า
น่าจะ
จริงๆไม่ยังไม่อยากกลับบ้านนะคะ มีแผนออกแต่ว่าพ่อแม่ให้เลือกค่ะ ระหว่างจะไประยองหรือว่าจะไปสิงคโปร์
เออคือพอดีก็มีคิวซักผ้านะคะ แต่ว่าต้องแบกคิวลบคิวทุกอย่างเลยค่ะ
แกไปเข้าเร็วเขาไม่เด็กไม่ได้
เพื่อมาดูหนังค่ะเราเลย
ครับมีอะไรจะพูดอีกไหมครับ
ค่ะวันนี้ก็ไปทำพาสปอร์ตนะคะ ตอนเย็นนะคะก็เลยรู้สึกแบบเกิดเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกแบบเออ
ใช่แล้ว
ก็เลยอยากอยากมาดูหนังมากิน
วันนี้วันเสียตังค์วันเสียตังค์
ไม่เป็นไรนะคะ
ข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ท่านเสียตังค์แห่งชาติ
ต่อไปเราจะหยุดวิดีโอไว้แค่นี้ค่ะ
ก็เลยดูหนัง
เดี๋ยวเขามาไล่นะคะ
ครับสวัสดีครับ